สวัสดีค่ะดิฉันช่อกนกเปาประดิษฐ์ค่ะ
เจอกันอีกแล้วครับในช่วงของพี่โอ้โห
ฮะ
ตั้งแต่มีการออกรายการออกทีวีนะฮะออก YouTube นะ
ค่ะ ค่ะ
มารยาทงามตลอดเลย
มารยาทงาม
ต่างจากแต่ก่อนที่ไม่ได้อัดรายการนะ
ทำไมคะ
อย่างสิ้นเชิงหน้าเนื้อผมเป๊ะนะฮะ
ค่ะ
เล็บแกเน่าเลยเนี่ย
ฉันทาสี
เอาเหรอนึกว่าเล็บเขียวนึกว่าเน่านึกว่าประตูหนีบ
ฉันเกลียดมาจัดการสิลูก
โอ้โห
เป็นไงรับคำสั่ง
ไม่ไหวแกเห็นหน้าก็กลัว หดตดหายไปหมดแล้ว
วันนี้จะพาไปที่ไหน
เดี๋ยวจะทำให้อึ้งเลยทีเดียว
ทำไม
อึ้งครับตูบอารมณ์บูด
ฮะ
ยังไงอ่ะ
เข้าจังหวะปะล่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ได้นะเออ
ได้ อึ้งครับตูบอารมณ์บูด
อ่ะ
อ้าวไม่เอาต่อแล้วทีเนี้ย ทีเดียวพอ
อ่ะ3 4
อึ้งครับตูดอารมณ์บูด
ฮะ
ก็ตารถโอ้โหมาเป็นชั้นเลยไม่ปรึกษากันด้วย
ฮะฮะ เอโคเอโค
แม่เหมือนซาวสะท้อนมาจากภูเขา นี่วันนี้มาเต็มมากเลยนี่ตื่นเต้นกับกล้องไม่ได้ถามจริง โอ้โห โอ้เมื่อกี้บอกใครบอกฮิฮ่าเมื่อกี้
เอาว่าไป
นะครับนะกดแตรรถเรียกเจ้าของฉุนไปซื้อขนมนาน ผู้คนลุมถึงแล้วก็ขำกันใหญ่
นั่นน่ะสิ ข่าวนี้นะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
เป็น
อะไรวะ
หมามันกดแต่
สุนัขพันธุ์บ็อกเซอร์นะคะบ็อกเซอร์ตัวหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวบ็อกเซอร์นี่เอาไว้ใส่แล้ว
ฮะ บ็อกเซอร์นะคะสร้างความฮือฮาแก่ชาวบ้านค่ะหลังกดแตรรถยนต์เชื่อว่าเพื่อเรียกเจ้าของหลังออกไปทำธุระให้มันได้รอนานขณะที่เหตุการณ์ยังถูกบันทึกเป็นคลิปอีกนะคะสร้างความฮือฮาให้แก่คนที่ผ่านไปมาอย่างมากมาย
อ่ะฮะ คนมองไปในรถจะได้ยินเสียงแต่แป้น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 หันไปเอ๊ะใครกดวะไปดูโอ้ไอ้ตูบอะไรเงี้ยแป้นแป้น
ใช่ไหม แต่ว่ารายงานเขาระบุอย่างนี้ค่ะ
ยังไง ไงครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เมืองดันดีของสกอตแลนด์นะคะ
อ่ะ ฮะ
เมื่อสามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะไปทำธุระซื้อของที่งานเทศกาลในการ
ครับ
แกลเลอรี่แห่งหนึ่งด้วย
ใน อ่าฮะ
นานเป็นระยะเวลา 20 นาทีก่อนที่
เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เจ้าเฟิร์น สุนัขเพศเมียพันธุ์บ็อกเซอร์นี่แหละค่ะอายุ 18 เดือน
ฮะ ฮะ
ได้ขยับนะคะจากที่นั่งข้างๆไปที่นั่งรถขับแล้วก็กดแตรอยู่นานกว่า
ฮะ
15 นาที
โอ้โหแรงอ่ะ
ใช่ไหมแม้ว่าเจ้าของจะกลับมายังรถแล้วเนี่ยนะคะและพฤติกรรมของมันก็ถูกผู้คนรุมล้อมและถ่ายภาพอย่างสุดขำขัน
ฮะ
และถูกนำไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
ฮะ
ซึ่งมีผู้คนแห่ชมมากกว่า 8,000 คลิกค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะ
ไม่ธรรมดา
มาแบบแป้นแป้นมาแบบแป้นแป้นแบบแบบ
อ่ะละเป็นหมาเหรอ
เห่าด้วย เห็นภาพ
ไม่แล้วว่ามันแฝงอยู่ในสายเลือด เพราะแลดูเหมือน
เดี๋ยวก็จะกัดหัวเลย
กูอีกแล้ว
อ่ะโอ้เดี๋ยวเราก็ได้
เออ
ท่านผู้เป็นเจ้าของกล่าวว่า
อ่ะ
เมื่อเขามาถึงรถนะครับก็เห็นผู้คนเนี่ยมาชี้ไปที่สุนัขของเขา
จ้ะ อ่ะ
พากันหัวเราะแล้วก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลย
<laughs> พอ
นิดนึงก็ได้ที่เห็นนะครับมันที่เห็นมันมานั่งเก้าอี้คนขับแล้วกดแตรแล้วไม่หยุดเลยส่วนชาวบ้านบางคนบอกเขาว่าสุนัขเขากดแตรนานกว่า15นาทีแล้วเนี่ยทั้งที่เขารับพยานเนี่ยเพิ่งไปซื้อของเพียง20นาทีแสดงว่าออกไป5นาทีมันก็เริ่มกดเลยจริงไหม
ถูก จริงสิ
เขาบอกพฤติกรรมนี้เนี่ยเหมือนเป็นการถามว่าพวกคุณไปไหนกันถ้าฉันกำลังรอคุณอยู่นะอะไรอย่างนี้
ฉันกำลังจะขาอาจจะหายใจแล้วนะ
รีบๆกลับมา
อะไรเยี่ยงนี้
บีบแตรตลอด
alert อะวันเนี้ย
แน่นอนนะครับขอบคุณมติชนออนไลน์ด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เลี้ยงหมาไหม
เลี้ยงสิ
เพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้ชาย
ทั้งเพศ
เป็นผู้เป็นเมีย
ปกติเลี้ยงเมียมาตลอด
ให้เมียมาตลอดพันธุ์อะไร
พุดเดิ้ล
พุดเดิล
แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงหมาหน้าย่นอะปักอะปัก
อุ้ยพันธุ์เดียวกันเลย
แต่ปักมันมึนมากเราไม่เลี้ยงพันธุ์แท
แท้ไหมพันธุ์แท้ไหม พันธุ์ปักใช่ไหม
้ใช่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นพันทางเพื่อนไปเอามาให้จากวัด
เอ๊ะออกแนววัดป่ะหมาวัด
มาวัดเอามาให้เลี้ยง
เหรอ
มันเอาสายปักพันมาด้วยมันบอกอาโรดหมาพันปัก
ไปเล่นข้างนอกป่ะ
อ้าวไม่เคยเลี้ยงเลยสิหมาเราจะเสียบไฟได้ด้วยนะ
<laughs> ฉันเกลียดแก
หมาพันปักไม่กล้าพูด
แรงก็ตรงนี้แหละ อย่าได้ไปเลี้ยงเชียวคุณผู้ฟังไอหมาพันปักเนี่ย
ทำไมอะตามันจะ
มันน่ามึนมันน่ามึนมากแล้วบอกอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้
ยังไงฮะ
เนี่ยแบ๊วเหมือนเฮียเลยนะมันจริงๆไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะแต่พุดเดิ้ลเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ขี้อ้อนและน่ารักที่สุดละ
อ๋อไม่
นะคะ
เลี้ยงพุดเดิ้ลไม่เลี้ยงพันธุ์นี้เพราะเลี้ยงหมาผู้ดีอีกสายพันธุ์ที่มาจากประเทศอังกฤษ
ทำไมอ่ะ อะไร
เอาร็อตไวเลอร์
โอ้โห
เอาไว้กัด
ให้มันกัดมาให้ตาย
<laughs>
<laughs> ไปได้แล้ว
โอเคครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ